Let it, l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 et it bang, bang. Bang, bang. Bang. Let it, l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 et it bang, bang.
ไม่เป็น
ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่
ตายตายก็ตาย
นี่เลยเราไปเจอแล้ว
จัมโบ้ฟาร์มนะครับ
เราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราเลี้ยงไม่เป็น
พี่เอ๋ มาจากกระบี่นะครับ
ตรงนี้ในตลาดไม่มีแน่นอนครับ
มาเรียนรู้จริงๆ แล้วก็มีกูรูนะครับ น้องตะวัน จริงๆมาตรงนี้มัน
ผมมั่วซั่วครับ
น่าที่จะมาเปิดคอร์สมากเลยเนี่ยนะเฮียโบ ผมฟังแล้วแบบเฮ้ยความรู้ล้วนๆเลยอ่ะ
ปกติไม่ยอมออกหน้ากล้องนะตะวันน่ะ
นะฮะโอ้โห
เคยมาผสมอาหารให้ผมครั้งหนึ่ง
แล้วแล้วความรู้อีกมากมายน้องตะวันบอกว่ากูรูเราบอกว่าจริงๆไม่ค่อยอยากจะบอกเท่าไหร่ครับเพราะเหมือนกับในท้องตลาดนะมันมีการโต้แย้งกันอยู่นะครับในเรื่องการทำอะไรแบบเนี้ยแหม
เยอะนะ
มาเดี๋ยวให้ พี่ชายสุดน่ารักของเรานะครับพี่เอ๋ ชมนกไปก่อนนะครับ แหม่พี่เอของเราก็เก่งไม่เบานะครับ มีประสบการณ์จากการเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดมานะครับ เดี๋ยวไปดูการแก้ปัญหาของเซียนตะวันกันนะครับ สาเหตุที่นกขึ้นทับเราเห็นว่าขึ้นทับตลอดแต่ไม่ได้ลูกเพราะว่า
เดี๋ยวลงตุ้ย
ขน
ไปจอม
เดี๋ยวมันสั้นเนี่ย
ขนมันติดเยอะ นี่เราต้องดึงออกอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคเลยใสเลย
คือเราเราไม่ได้ไปประกวดถูกไหมครับ
ฮะ
เราก็พัน
ใช่
ตัวเมียก็เป็นเหมือนกันนะแค่นี้
อืม นะ
ตัวแรกเป็นที่ว่าเฮียบอกสองรอบเราไม่ได้เลย
อ๋อที่ไม่ได้เชื้อนี่
นี่ก็เป็นนะ ตัวเบต้องถอมกันเหรอ
รู้รู้สาเหตุแล้ว
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เหมือนคนใส่ถุงยางครับเอาไม่ติด
เอาเอาหน่อยขอขอเลย
มันเลี้ยงลูกอยู่อ่ะ
แหม่
ไม่เป็นไรเนี่ย
เห็นขึ้นทับตลอดแต่ไม่ได้ลูกด้วยเหตุชะนี้นี่เอง
ลาย ตัวผู้เป็น เอ่อถ้าเป็นสไตล์เนี่ยเขาเรียกเป็น clear wing clear wing เอ่อตัวมันก็คือ fallow แหละ เป็น fallow
โซโล่
เป็น fallow rainbow
ลูกไอไอ ตีมนี
อ๋อ แล้ว
ขอบคุณผู้พันเอ๋นะครับคุณนายนะครับ
ครับผม
มาจากกระบี่มาปันสายพันธุ์ดีๆไปทำและยังไงเดือนหน้าปีหน้านะครับผมขอไปบุกฟาร์มนะครับรายการ
อ่า
noksport ขอไป เอ่อแนะนำฟาร์มของพี่ให้กับเอ่อรายการให้คนเลี้ยงดูนะครับ
ครับผม
ครับก็ขอบคุณมากน้องโบ้ที่แบ่ง เอ่อ ที่บ้านไม่มีเลย
นี่ฮะ
แล้วก็ได้ความรู้จากน้องตะวัน
นี่นะครับ
ที่ช่วย แนะนำ
แนะนำ
นะฮะก็หวังว่า ปีปีหน้าน่าจะต้อนรับ
ครับ
จะได้
นี่ก็ สองเดือนเต็มๆนะครับผมไม่ได้เปิดฟาร์มให้ใครเข้าเลยนะครับ วันนี้ถือว่ารุ่นพี่มาถึงถิ่นแล้วก็ต้องแบ่งนะครับกับคุณนายแล้วหวังว่าคุณนายจะเป็นสาวงามที่เลี้ยงนกหงส์หยกเป็นรายต่อไปนะครับต่อจากคุณเก๋นะครับผม
เชียร์ครับเชียร์ครับเชียร์ด้วยคนยังไงก็ต้องให้มาเลี้ยง
ต้องให้มาเลี้ยงนะครับ
อ่า โอเค
ครับ
โอเค โอเค
แล้วก็ขอบคุณทางน้องตะวันนะครับที่มาให้ความรู้แนะนำการผสมนกให้กับผู้ฟังแล้วผมก็ได้
ครับ
แอบจำด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณคร
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ
ับ แหมเฮียโบทำไมไม่แบ่งสายพันธุ์ตาสองสีให้พี่เอ๋ไปทำบ้าง